เย้ สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับดีมอีกเช่นเคยนะคะใน channel วชิรยานารูรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Minecraft นะคะกันอีกเช่นเคยนะคะในแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้จะไม่ทำเป็น part เพราะเล่นเป็น map นะคะ โอเคนะ ก็จะทำเป็น part อะ
ถ้ามันไม่จบในอันเดียวก็ทำเป็น part แล้วกัน
โอเคนะคะ เราก็จะอยู่กับแขกรับเชิญอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือพี่ดิวนะคะ ตอนนี้นะเสียงก็ค่อนข้างอาจจะแปลกมั้งนะ เพราะว่าเป็นหวัดนะคะ ขี้มูกตันดั้ง
โอ้
มันก็เลยหายใจไม่ออกก็เลยทำให้เสียงเพี้ยนนะคะ
เราไปลุยกันเลย
โอเค เราจะไปลุยกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปต่อกันเลยดีกว่า
ขอไม่อ่านนะครับ อ่านไม่ออก
blah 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 cat and the toy คืออะไร
ของเล่นของแมวเหมียว ไม่ใช่
เฮ้ย
อุ้ยนี่แมว
ไหนแมว อยากได้แมวอ่ะ แมว เมียว
นี่คือของเล่นเหรอ
ของเล่นของแมว ฮะ เขาให้หาอะไรเนี่ย ทอยของเล่นอยู่นี่พี่ดิว
รู้อยู่ แล้วเขาบอกให้ทำอะไร
อ๋อ มันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเกมปริศนา หรือนี่เหรอพี่ดิว เนี่ย ให้ทำอะไรอะเอาเสื้อออกมา เอามาทำอะไรอะเอาเสื้อมาใส่ได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่าเอาเสื้อเข้ามาใส่ นิสัยไม่ดี อืม ทอย เฮ้ย มีหมาอยู่ในนี้ด้วย
หมาหรือแมว
หมา หรือแมววะ ดูไม่ออกอะแมว แมวตาสีฟ้า
พี่เห็นไหม
ใครว่าเราต้องทุบอันนี้ออก
เขาบอกว่าให้ขุดใบไม้แล้วก็ของเล่นออก
นี่ไง
นี่ไง
อุ้ยขอโทษ มันจะมีแมวอยู่แมวมานี่
ป้าไปกันเถอะ
ไปต่อ อย่าทิ้งแมวหนูไว้นะ แม
Read the thing thing
ว แมวเหมียว
It's a small house.
แมวมาเร็วๆ แมว
There is a murder boot spirit and the
โอ้
ที่ got it
เอาไปปล้นบ้านนี่เหรอ
Find the killer and the weapon. The killer have the key to the next level. Go have fun in the game.
ในกล่อง
You bro the to kill the killer. มันในกล่องนั้นมีอะไร
หนูขโมยมาหมดแล้วแหละ มีธนูแล้วก็ธนูอาบยาพิษอ่ะ แล้วก็คันธนูแล้วก็บันได
เขาบอกว่าให้ เขาบอกว่าให้ฆ่า killer แล้ว killer คือใคร
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวอ่านก่อน Clue คืออะไร
ไข่ค่ะ เอาไปเสียมันจะยิง
ใช่เหรอ ไม่เห็นมี
เฮ้ยข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะเฮ้ยประตูด้วยหนูมีบันบันไดอยู่
พี่ก็เดินวนไปแล้ว
โอ้ย killer อยู่นี่ไอตัวเนี้ยแล้วก็มีอันนั้นด้วยเลเวอร์
ฆ่ามัน
เอ้ยออกไปเหอะนะไม่ต้องฆ่าหรอก มาเร็วจริงเหมียวอยู่ไหนวะพอดีเหมียว จะไปฆ่ามันทำไม
อะไรวางต่างหาก
โอ้ยมาเหอะแต่มันก็มาป่วนหรอกโอ้ยอันนี้คืออะไร
ข้างบน
เอาสิสิ่ง
คือป้ายให้อ่าน
อย่ามาเลยคุณพี่เพราะข้างในมีแต่ขี้
ที่เอซี
The robber
ล็อบเปอร์นี่ถังขยะล็อบบิดคืออะไร
robber คือโจร
เออแล้วล็อบบิดล่ะ
ถังขยะไม่รู้อะเดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าห้ามฆ่าอะไรทั้งนั้น
ทำค่าแรงนั้นโอเคจะไม่ฆ่าแล้วมันจะเข้าไปยังไงวะหรือว่าต้องเอาบันไดขึ้นไปข้างบนทำไมข้างบนมีอันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยเข้าไปในบ้านดีกว่าเฮ้ยมีเด็ก
เขาบอกว่าให้อะไร
ว้าว
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าใครคือนั่นเหรอ
หืม
ใครคือโจร ไอเหมียว
แล้วใครคือโจร
ฉันไง ทำยังไงว่ามันดูยากนะ
น่าจะเข้าไปในนี้ อะไรอะไรแมงแมง
เฮ้ เหมือนหนูจะเอา <laughs> เอานี้ได้ไหมไอ เอาอันนี้ได้ไหมเนี่ย เอาจุดๆของล้อรถลองมาทำอะไรสักอย่าง
พี่ก็คิดเหมือนกัน
หนูจะรอปีขึ้นไปข้างบนดูดีกว่า เดี๋ยวเราเอามันไหนขึ้นไปข้างบน
ทำบ้าน นี่บันไดหรืออะไร
ใช่ ข้างบนก็ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ ถ้ามันไม่พบอะไรเลยครับท่าน ไม่มีอะไรอยู่เลยครับ เราจะไปยังไงต่อดีครับท่าน
นี่คือธนาคาร
น่าจะใช่
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ฮึบ จะขึ้นรถสั้นหน่อยโอ้ย หน้าแตกเลย หนู คืออะไรไม่เข้าใจ พี่จะไปปล่อยขายไปสิทบาย
ไม่ได้ปล่อย
ทำไมของ อ๋อ หนูมียาไนวิชั่นด้วย แบบ เอ่อ อันนั้นได้พี่ดิว แบบอะไรนะ
ตลอดหรอ
เดี๋ยวหนูพี่ให้
Infinity
เออ นี่ ให้ดู นี่ ออก
วันนี้เราจะมาอ่าน โอ้ เอ่อ ช่วยพวกเขา แล้วก็จับโจร แล้วก็ ไม่ออก แปลไม่ออก แล้วก็อะไร อะไรรถตู้สักอย่างหนึ่ง คุณสามารถทำได้ไหม ทำมันได้ไหม เออ เขาจะมาขโมยเพชรเหรอ
สลับกันเล่นแป๊บ
We will give you what you need if you for อะไรสักอย่าง the item ไปจับมา แล้วไอเทมคืออะไร ไอเทม ไม่เข้าใจ โอ้
พี่เอาป้ายมาทำไม อย่ายิง โอ้โห
ดาวน์โหลด
ฮ่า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  เมียวมานี่เร็ว
เรียกอย่างกับเป็นหมา <laughs> เมียวนี่คือหมา ปะปะป้าปะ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  เราจะฆ่าโจร โอ้ เราต้องไปหา ขนแกะสีน้ำตาล
หามาทำไมหรือ
ไม่รู้เขาบอกว่าอะไรสักอย่างเกี่ยวกับขนแกะสีน้ำตาล
โอ้โหใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ เดี๋ยว เราขอตัดคลิปนะคะ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดเราไปเจอกันต่อไปกันเลย